สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม ปี 2568 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูข่าวตามตารางกันก่อนนะคะ ข่าวตามตารางนะคะ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข Non Farm Payroll นะคะ ซึ่งตัวเลข Non Farm เนี่ย จริงๆ คาดการไว้อยู่ที่ 138,000 ตำแหน่งเนาะ แต่ว่าตัวเลขก็ออกมามากกว่าที่คาดการณ์นะคะ อยู่ที่ 177,000 ตำแหน่งนะคะ ก็พอออกมาปุ๊บนะคะ ก็ส่งผลให้ทองเนี่ยปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะคะ ก็คือวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยก็พุ่งต่อไปได้อีกนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูข่าวนะคะ ก็ช่วงวันจันทร์เนี่ยข่าวไม่เยอะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแบงก์ทางฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าใครเทรดค่าเงินเยนนะคะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยวิ่งเนาะ ส่วนข่าวสำคัญของประจำวันอังคารวันนี้นะคะ ก็จะมีพวกประกาศตัวเลข PMI จากสถาบัน Ivey ของแคนาดานะคะ ใครเทรดค่าเงินแคนาดานะคะ ก็อาจจะต้องระวังข่าวด้วยตอน3ทุ่มนะคะ ส่วนทางของฝั่งอเมริกานะคะ ก็จะมีข่าวสำคัญเนี่ยตอนประมาณตีหนึ่งของวันพฤหัสนะคะ ก็จะมีการประกาศ ตัวเลข เกี่ยวกับดอกเบี้ยนะคะ จากเฟดนะคะ หรือว่า Federal Reserve นะคะ ก็จะมีการประชุม FOMC นั่นแหละค่ะ ก็ตามคาดการณ์นะคะ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.5% นะคะ แล้วก็หลายๆสถาบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Goldman Sachs เนี่ย เขาก็คาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ โดยรวมจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็จะมีประกาศตอน 6 โมงนะคะ 6 โมงเย็นนะคะ จะมีของทางฝั่งของอังกฤษนะคะ จะมีการประชุม BOE นะคะ หรือว่า Bank of England นะคะ ก็จะมีการประชุมเกี่ยวกับนโยบายทางด้านดอกเบี้ย นโยบายทางด้านการเงินทุกอย่างนะคะ แล้วก็คาดว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเล็กน้อยนะคะ อาจจะลดอยู่ที่ ประกาศดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.25% นะคะ แล้วก็ทางฝั่งอเมริกานะคะ วันพฤหัสนะคะ นอกจากประชุม FOMC แล้วนะคะ ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศ unemployment claim นะคะ หรือว่า จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ ครั้งแรกนะคะ อันนี้จะประกาศรายสัปดาห์นะคะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ก็ทางฝั่งอเมริกาเนี่ย ก็จะมีพวกประธาน FOMC นะคะ ของเขตแต่ละเขตต่างๆนะคะ ก็อาจจะออกมากล่าวสุนทรพจน์นะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเนาะ ส่วนทางฝั่งของแคนาดานะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับ การจ้างงานนะคะ unemployment change แล้วก็ unemployment rate นะคะ ก็จะมีพวกตัวเลขการจ้างงานทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครเทรดตัวเลข ค่าเงินแคนาดานะคะ ก็ติดตามด้วยนะคะ วันศุกร์เนาะ ส่วนทางด้านการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะ ถ้าเป็นทองคำนะคะ ถ้าเราดูใน time frame day นะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะ แต่ว่าช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปรับฐานลงลึกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ชนแนวรับนะคะ โซนประมาณที่ 3,200 5 นะคะ จริงๆ น่าจะโซนประมาณใกล้ๆตัวเลข 3,200 เนาะแล้วก็มีแท่ง doji นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะคะ เมื่อวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะคะ ก็ซึ่งที่เขาขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวลงเมื่อกี้นี่ค่ะเมื่อกี้เลยนะคะ ก็อาจจะชนแนวต้านโซนประมาณ 3,367 จนถึงประมาณ 3,385 นะคะ ก็วันนี้นะคะแนวโน้มนะคะมิวก็ว่าเล่นฝั่ง buy นะคะ น่าจะได้เปรียบที่สุดเนาะแต่ว่าถ้าเข้าตรงไหนนะ ถ้าเอาแบบสั้นๆ ง่ายๆ อันนี้เป็น time frame day นะคะ แล้วก็กาง Fibo swing high กับ low ปัจจุบันนะคะ อันนี้คือ high ปัจจุบัน ส่วน low ปัจจุบันล่าสุดนะคะ อยู่ที่ 3,323 นะคะ แล้วก็ลองดูนะคะมิวก็คาดว่าน่าจะโซนแรกน่าจะประมาณโซนที่ 50 ของ Fibo นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,355 แนวรับถัดมานะคะ 3,347 รับถัดมาก็คือ 3,339 นะคะ ก็จะเป็นแนวที่สามารถเข้า buy ได้เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมื่อชนแนวเนี่ยแล้วเราก็ต้องดูแท่งเทียนด้วยนะคะ ว่ามีแท่งกลับตัว confirm หรือไม่นะคะ แล้วก็ค่อยเข้า buy นะคะ ถ้า buy นะคะ ตามเป้าหมายเนี่ย เป้าแรกที่มิวจะให้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,425 นะคะ ยังไงมิวก็มองว่าเขาขึ้นต่อไปได้อีกนะคะ ส่วนเป้าใหญ่สุดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 3,496 โดยประมาณนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีสรุปข่าวประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ